สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีนลัคนามีน ดวงรายเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ก้าวสู่เดือนที่ 2 ของปีกันแล้ว ราศีมีนเช็คดวงรายเดือนกันเลย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ดูดวงตามความต้องการของหมอดูนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปคิดอะไรเยอะแยะมากมายเนาะ เพราะว่าบางอย่างก็เนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ สัญลักษณ์ของไพ่เนี่ยส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตาย อีกความหมายหนึ่งหมายถึงการเปลี่ยนแปลง การจบ การเคลียร์ การสะสาง เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็น FC อาจารย์จะรู้ สิ่งใดไม่ดีอาจารย์จะบอกจะเตือนด้วยความรักและปรารถนาดี รู้ไว้ใช่ว่าการป้องกันย่อมดีกว่ารอให้เกิดขึ้นแล้วแก้ไข แต่ถ้าใครรับไม่ได้ โอ๊ยคำทำนายแย่จังไม่ดูดีกว่า ก็แล้วแต่วิจารณญาณเนาะ อะไรดีบอกดี อะไรไม่ดีก็จะบอกว่าไม่ดี เพราะว่าโลกใบนี้มีสองด้านเสมอ จะให้ดวงดี 100% เป็นไปไม่ได้ หรือดวงแย่ดวงทุกข์โอ้โหเหี้ยมาก ก็ไม่จริง เพราะมันก็มีทั้งดีและไม่ดีเนาะ อาจารย์เตือนก่อนเลยก็แล้วกัน ไม่ถือว่าเตือนหรอกอะเรื่องแรก 10 ดาบมากับ The Death ความเป็นความตายและโรงพยาบาล จะต้องได้ไปเกี่ยวข้องกับอะไรพวกนี้แน่นอน 10 ดาบการพลัดพรากสูญเสียส่วนใหญ่คือการจากตาย The Death ก็แปลว่าการจบการตายการสิ้นสุด หรือหมายถึงการเจ็บป่วย เนื้องอกซีสต์มะเร็ง อันนี้หมายถึงการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก หรือบุคคลอันเป็นที่รักเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาล หรือตัวเรามีเหตุต้องเจ็บต้องป่วยมีเคราะห์ต้องตกเลือดตกยางออก ทุกวันนี้ต้องระวัง คนเป็นซีสต์คนเป็นเนื้องอก คนเป็นมะเร็ง คนเป็นไมเกรน ต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษ เพราะไพ่ใบนี้หมายถึงการผ่าตัด คนท้องมีลูกมีบุตรระวังการแท้งลูกแท้งบุตร ดังนั้นเนี่ยต้องระวังเป็นพิเศษรอบคอบให้มาก การทำธุรกิจ การทำธุรกรรม การเงินมีโอกาสได้เงินก้อน มีเรื่องของโชคลาภจากเลขอายุวันเดือนปีเกิดคนตายเลขห้องเลขใบนัดเลขบัตรคิวเลขเตียงโรงพยาบาล หรือไพ่ใบนี้หมายถึงตราชั่งส่วนแบ่งผลประโยชน์การได้รับมรดก มีเกณฑ์การแบ่งสรรปันส่วน แต่ไพ่ใบนี้ก็ต้องดูดีๆนะ มีใครขี้โกงหรือเปล่า ตกลงกันแบ่งกันให้เท่ากัน ความหมายไพ่ใบนี้ก็ยังเห็นความยุติธรรมอยู่ ก็อาจจะไม่ถึงขั้นรุ่งวุ่นวายถึงขั้นแบบว่าจะต้องขึ้นโรงขึ้นศาลแต่ก็รอบคอบไว้ก่อนดีที่สุด เรื่องการเงินนะ ช่วงนี้อย่าให้ใครยืมตังค์บอกเลยเงินอย่าให้ใครยืมตังค์เด็ดขาดเพราะถูกโกงแน่ๆไม่ได้คืนแน่ๆแต่ถ้าตัวเราไปขอร้องความช่วยเหลือไปกู้เงินมีโอกาสได้ จะขยับขยายธุรกิจกิจการจะกู้เงินมาลงทุนจะกู้เงินมาทำโน่นทำนี่มีโอกาสได้มีโอกาสสำเร็จ หรือใครจะกู้หนี้ก้อนใหญ่มาเคลียร์มาโปะหนี้ยิบยิบย่อยๆให้จบให้สิ้นก็เคลียร์ได้สำเร็จสมหวังดังใจเช่นกันแต่ต้องทำให้รอบคอบไพ่มันขึ้นแบบเนี้ย ความเป็นความตายเนี่ยไพ่เคราะห์ไพ่เจ้ากรรมนายเวร10ดาบหมายถึงการถูกแทงข้างหลังเจ้ากรรมนายเวรตามนะ เจ้ากรรมนายเวรตามนะอ่ะก็จะแนะนำตามนี้ค่ะนี่3พระอรหันต์บันดาลโชคลาภพระอุปคุตพระศิวลีพระสังกัจจายเสริมดวงโชคลาภเสริมดวงการเงินกินดีอยู่ดีชีวิตมีความสุขโดยเฉพาะพระอุปคุตไพ่ขึ้นแบบนี้ช่วยป้องกันผีป้องกันภัยช่วยป้องกันสิ่งไม่ดีขจัดมารทั้งหลายทั้งปวงเนาะอันนี้จะหาว่าเวอร์ก็ได้แต่ก็แล้วแต่คนเชื่อนะคะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมชุดนี้239บาทส่งฟรีไม่มีเก็บปลายทางแถมฟรีธูปมงคลปลดหนี้แคปหน้าจอแล้วทักแชทมาได้เลยเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ค่ะสำหรับใครที่กลัวช่วงนี้แผ่เมตตาบ่อยๆหรือไอ้เรื่องที่กล่าวไปนะ่ะแก้เคล็ดด้วยการบริจาคเลือดทำบุญลงศพทำบุญกับโรงพยาบาลทำบุญกับวิญญาณเด็กที่ถูกทำแท้งแล้วแผ่เมตตาบ่อยๆโดยเฉพาะเจ้ากรรมนายเวรที่กำลังจองเวรจองกรรมอยู่ในขณะนี้ข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรที่กำลังจองเวรจองกรรมอยู่ในขณะนี้นะคะแล้วก็ เรื่องของการงานมีการจบ ไพ่ใบนี้ระวังถูกแทงข้างหลังอย่าไว้ใจได้นะเพื่อนร่วมงานนะมันไว้ใจใครไม่ได้หรอกคนที่คิดไม่ซื่อคนที่คิดไม่ดีคนที่จ้องจะแทงข้างหลังคนที่หักหลังก็ต้องระวังด้วยลูกน้องบริวารบางครั้งก็ทำงานผิดพลาดไพ่ใบนี้หมายถึงการเปลี่ยนงานการย้ายงานการได้รับโอกาสใหม่การได้รับความยุติธรรมทำดีมาตลอดเลยโดนแทงข้างหลังมาตลอดเลยรอบนี้มีคนเมตตามีคนให้เงินให้งานให้โอกาสมีคนให้ความยุติธรรมคุณอาจจะได้เปลี่ยนงานใหม่ตำแหน่งใหม่หรือไปสมัครงานไปสัมภาษณ์งานที่ไหนยังไงก็ได้ก็สำเร็จก็ได้เช่นกันเพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงบอกไงว่า มันอาจจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นด้วยก็ได้การจบมันอาจจะจบไม่สวยโดนแทงข้างหลังโดนใส่ร้ายแต่เราได้งานใหม่ที่ดีบุญค้ำบุญชูได้เจอคนดีคนเมตตาได้งานใหม่ตำแหน่งใหม่โอกาสใหม่ๆได้ค่ะโลกมันยุติธรรมกับเราอยู่แล้วถือคติตราชั่งเนี่ยทำดีได้ดี การเงินอีกเรื่องนึงนะ ใครอยากได้เยอะกว่านี้ก็ต้องขยันให้มากเห็นไหมขยันมากได้มากตราชั่งกับเหรียญเนี่ยขยันมากได้มากแล้วก็ใช้เยอะก็หมดเยอะนะเตือนกันตรงๆแบบนี้แหละจะได้ระวังค่าใช้จ่ายกันด้วยความรักอาจารย์จะตีความเป็น2กรณีสำหรับคนที่มีคู่ 1 แฟนเจ็บป่วยมีเคราะห์ 2 แฟนหักหลังบางคู่จบเคลียร์สะสางเลิกลา The Death คือความหมายของการหย่าร้างแต่ไพ่ใบนี้มันก็ตีความได้หลายกรณีแฟนมีเคราะห์การจากพรากการจากไปการจากกันตลอดชีวิตหรือความหมายไพ่อีกอันนึงถ้ามองแบบโลกสวยก็คือจบแล้วเริ่มต้นกันใหม่ซึ่งไพ่แบบนี้บางทีก็ยากเหมือนกันนะอันนี้ต้องขอทำนายไว้ไม่ต้องเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้เนาะเพราะว่าไพ่10ดาบถ้าแทงข้างหลังมันจะหมายถึงการนอกใจหรือการหย่าร้าง ส่วนคนโสดไม่ต้องคิดเยอะ ถ้ามันยังไม่พร้อมก็ยังไม่ต้องเปิดใจหลบเลียแผลใจให้มันหายก่อน แต่ถ้าจะมีเข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของพ่อม่ายแม่ม่ายชาวต่างชาติคนมีตำหนินะคะ แล้วอาชีพที่เด่นๆช่วงเนี้ย 1 การพยาบาล 2 การแพทย์การสาธารณสุข 3 สัปเหร่อคนตายเนี่ยหากินได้เลย ขายพวงหลีดพวงมาลัยของชำร่วยโดดเด่น ขายประกันโดดเด่น ขายยาโดดเด่น อะไรที่เกี่ยวกับความเป็นความตาย การประกันภัย การประกันชีวิต อาชีพเหล่านี้จะเจริญรุ่งเรืองในเดือนนี้ เพราะฉะนั้น ใครที่อยากจะเช็คดวงส่วนตัวทักแชทมาได้ อาจารย์ดูดวงด้วยไพ่ยิปซีเริ่มต้น 1 คำถาม 39 บาท เพจส้มมะพยากรณ์แปะไว้ให้ด้านล่าง มีสติรอบคอบ เดือนนี้มีการเปลี่ยนแปลงรออยู่ เลขคนตายเลขลงศพอย่าลืมนะคะ เลขเตียงเลขห้องโรงพยาบาลก็ได้ จะได้โชคได้ลาภกับอะไรแบบนี้ มีสติด้วยรักและปรารถนาดีนะคะ สวัสดีค่ะ